ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลมแรงนะครับ ดูเมฆบนท้องฟ้านะฮะ กำลังไหลมาฟ้าก็ร้องนะครับผม นี่ฮะ ดูบรรยากาศ ผมว่าเย็นนี้ต้องตกหนักแน่นอน เพราะว่า ฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็เนี่ยฮะ เสียงฟ้าร้องนะครับผม และเมฆก็ คลึ้มอยู่บนท้องฟ้านะฮะ ส่วนด้านล่างนี่ก็ลมแรงมากเลย อันนี้ขอ เก็บไว้ทำเป็นบรรยากาศ ในท้องทุ่งนะครับ ท้องทุ่งนา บ้านสวน สำหรับดอกแคนาก็หมดแล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังมีก็คงจะ ร่วงหล่นลงมานะครับ ตอนนี้หมดแล้ว ก็ต้องปีหน้า นี่ฮะ เสียงฟ้าร้อง กระหึ่มเลยครับ มองท้องฟ้าก็มีเมฆเกาะ ครับผม ฮะ ไอ้นี้ต้นไม้ต้นนี้คือต้นเชือกนะครับ เป็นชื่อของหมู่บ้านเลย ก็วันนั้นน้อง มาศักดิ์ศรี ก็ทุกวันนี้ก็เป็นผู้กองแล้วนะครับผม เขาบอกว่าต้นเชือก ผมก็เลยต้องเชื่อครับ เพราะว่า ไม่เคยเห็นนะครับ เพิ่งมาเห็นนี่ก็ เนี่ยฮะ ช่วงนี้ประมาณบ่ายสี่นะฮะ ท้องฟ้ามองไม่เห็นแล้วนะ ครับ ครึ้มเลยครับผม ท่านก็จะได้ยินเสียงร้องของฟ้าร้องอยู่ไกลๆ นี่ฮะ ไอ้นี่ไถ ไถ ไถคราด เพราะวันก่อนที่นาตรงนี้ไถหุดนะฮะ เป็นแปลงข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวนาปี เนี่ยฝนตกมามันก็ เจิ่งนองด้วยน้ำ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าพื้นที่ปรับไม่ได้ระดับ ครับผม นะฮะ ท่านมองบนท้องฟ้านะครับผม จะเมฆครึ้มทีเดียวนะ นะฮะ เออ เนี่ยฮะ ตกแน่นอนครับ แล้วก็คิดว่าคงจะหนักด้วย เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวันที่สิบแปดนะฮะ ก็เป็นวัน จุดบั้งไฟพญานาคเนี่ยฮะ เนี่ย เมฆครึ้มเลยครับผม เดี๋ยวผมจะดึง ก้อนเมฆลงมาให้มันเตี้ย ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม